Junior Idol World การประกวดไม่ใช่แค่การเดินบนเวทีอย่างสวยงาม คือการเติบโตอย่างมั่นใจ แสดงออกถึงจิตใจและโอบกอดความเมตตา ความคิดสร้างสรรค์และความกล้าหาญ เป็นการเดินทางที่คนอายุน้อยได้เรียนรู้และเชื่อมั่นในตัวเองค่ะส่องแสงในแบบของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้วิธีการลุกขึ้นใหม่เมื่อพวกเขาล้มลงด้วยความเข้มแข็ง ความสง่างาม และรอยยิ้มที่สดใสยิ่งขึ้นค่ะ
Today we are so exciting and we are really confident.
I feel a bit nervous, but I'm also excited because I've practiced 3 months ago and I learned new dance moves, and also I've been practicing my pasarela walk with all my coaches.
เพราะว่าวันนี้เป็นวัน final เรา
ก็รู้สึกตื่ นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็พวกเราเต็มที่กันมากๆค่ะสำหรับ Opening Dance แล้วก็สำหรับทุกรอบเลยค่ะ ตั้งแต่เข้ากองเลยค่ะ พวกเราเต็มที่กันมากๆค่ะ มีแน่นอนค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้แน่นอนรู้ได้แน่นอนเลยค่ะว่าเป็นแบบท่าเต้นอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ ทุกคนก็สามารถเต้นมันจะมีคนต่างชาติใช่ไหมคะเขาอาจจะไม่รู้ว่าแบบเออจีบของไทยเป็นยังไงรำของไทยเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ทำความเข้าใจแล้วก็ทำได้ทุกคนค่ะ ทุกคนเต็มที่กันมากๆ แอบหนักใจอยู่นะคะ ก็ได้มีการคุยกันกับเพื่อนๆค่ะ ได้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเยอะแยะเลยค่ะ เช่นการนับเลข การพูดทักทายสวัสดี หรือว่าการพูด bye bye การพูดขอบคุณอะไรอย่างนี้ค่ะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอยู่ค่ะอ๋อทุกคนเลยค่ะใช่ค่ะสำหรับ
คนหรอ
Opening Dance
I feel great. I am very excited today.
อ้า
I am very excited to be here. And in fact, this is my first international pageant, so I am here to nail it.
น้อยไทยแลนด์เป็นไงบ้างคะลูกวันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยครับมาสองคนเลยนะเนี่ยอยากให้น้องไทยแลนด์พูดนิดหนึ่งได้ไหมครับลูกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงวันนี้มาประกวดรู้สึกไงคะ
รู้สึกยังไงบ้างลูก รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นไหม
อยากชนะ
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 พี่พี่เพื่อนๆสวยไหมครับ
สวยไหมลูก
สวยครับ
สวย ฟิลิปปินส์ Mabuhay ฟิลิปปินส์ how do you feel? How do you feel on tonight?
I feel good and excited to like this is my second time.
Second time. Oh God.
อ่ะลาวบ้างค่ะเป็น
International pageant.
Yeah, you're welcome.
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่ได้มาเจอเพื่อนๆทุกคน
เพราะฉะนั้นถามหน่อยได้ไหมว่าในดวงใจเรา top 5มีใครบ้าง
เว้ย
เออ
แรงมาก
สำหรับมิสทีนเหรอคะ
ใช่
ก็ไทยแลนด์
เอ
แล้วก็หนูสิคะ
เอ
ต้องอย่างนี้ลูก
ฟิลิปปินส์
เอ
อ๋อไหนฟิลิปปินส์อยู่ไหนฟิลิปปินส์ฮัลโหลฟิลิปปินส์
นี่ไงฟิลิปปินส์
อ๋อ
อ่า
ฟิลิปปินส์อยู่ใกล้
อืม
ก็ได้
ใครก็ได้ดูจิ้มจิ้มกันก็ได้
ไทยแลนด์แล้วก็เซาท์แอฟริกาค่ะ
เซาท์แอฟริกา
อ๋อเซาท์แอฟริกา
แล้วงี้ใครมงคะประเทศเรา
หนูค่ะ
เอ๊ มั่นใจเนาะ
ใช่ค่ะหนูมาเพื่อมงค่ะ
มั่นใจ 100% เอ
ไม่ได้มาเล่นๆ
ค่ะวันนี้นะคะรอบ final นะคะ สามารถรับชมไลฟ์ได้ที่เพจ Facebook นะคะ Junior Idol World Official ค่ะ ไลฟ์ตอน1 ทุ่มตรงค่ะ สามารถรับชมได้เลยค่ะ พวกเราทำเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ
ว้าวไฮแน่นอนเนาะ
แน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ